ครับอยู่กับผมแสนนะครับมื้อนี้ผมอยู่ที่ตำบลสวนกล้วยนะครับ อยู่บ้านสายเจริญนะครับ ทางถนนจากเอ่อนาหอมมากันทรลักษ์นะครับกะตอนนี้พี่น้องกำลังคึกคักนะครับ อ่าทั้งนี้นะครับทั้ง เทศบาลนะครับ หรือว่าตำบลสวนกล้วยเนาะนะครับท่านนี้ก็ถือว่าบรรยากาศน่าอยู่นะครับท่านนี้ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของความเจริญก็ถือว่าถนนหนทางก็ไปมาสะดวกสบายนะครับ แล้วก็พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ถือว่าดีนะครับ ฉะนั้นพี่น้อง ที่อยู่ทั้งผีนะครับบ่ว่าจะเป็นบ้าน อ่าจำนั่นเนาะนะครับ ก็ถือว่าไปมากัน ง่ายนะครับ นี่อีกเส้นหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเขาก็ ไปสอด กันถือว่าดีนะครับ ฉะนั้น ก็ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นบ้านแสนเจริญหรือจะเป็นบ้านจำนั่นก็แล้วแต่นะครับ ฝากไว้น้ำแน่เด้อกันเด้อครับเด้อกับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาเฮานะครับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาอยู่บขสนะครับทางออกบขส ซอยกอนหอด เมืองไทยนะครับอยู่สายมือนะครับ พี่น้องแวะเข้าไปได้นะครับ ไปแวะกินน้ำนะครับ หรือไปแวะ เอ่อ หากันน้ำแน่ละกันนะครับบ่จะเป็นทางตำบลสวนกล้วยนะครับเขาก็จะมีการจัดส่งให้นะครับถนนสายนี้เขาจะส่งให้เลยนะครับ ทุกสายนะครับบ่จะเป็นปุ๋ยจะเป็นยานะครับ จะเป็นเมล็ดพันธุ์ก็ฝากบอกน้ำแน่ละกันนะครับทั้ง พี่น้อง เอ่อเส้นนี้ละครับเส้นทุ่งสีนะครับ สังเมกสวนกล้วยนะครับ กับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยานะครับ สอบถามเขามาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เป็น เบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์คือเก่านะครับ